คอร์สที่ผมกำลังจะเปิดก็คือวิเคราะห์โมเดลธุรกิจในตลาดหุ้น วิเคราะห์แนวโน้มธุรกิจ วิเคราะห์คุณภาพของกำไร และตรวจสอบความผิดปกติทางบัญชี ในยุคนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าคุณไปอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่งหรือว่าคุณไปเสียเวลานั่งอ่าน Opp Day เป็น สองร้อยถึงสามร้อย หน้าเนี่ยมันจะทันกินไหม ในยามที่โลกมันหมุนเร็วแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณก้าวไม่เร็วเท่าเขา ไม่ละเอียดเท่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยเรากระชับเวลาหรือร่นระยะเวลาในการวิเคราะห์หุ้นหนึ่งตัว คุณสมบัติของ เอ ไอ ไม่ใช่ Google นะครับไม่ใช่ Search นะครับมันเป็นเครื่องมือที่เอามาใช้วิเคราะห์ ทีนี้การที่ เอ ไอ มันจะวิเคราะห์ให้เราได้ละเอียดขนาดไหน มันมีอยู่ สอง ส่วน เอ ไอ คือเครื่องมือที่ generate คือวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลออกมาได้ดีต้องมีอะไรครับ มันต้องมีข้อมูลที่ละเอียดมากพอที่ป้อนให้มันข้อที่ หนึ่ง เมื่อ เอ ไอ มีข้อมูลแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นที่ สอง ที่จะทำให้ เอ ไอ มีประสิทธิภาพนั่นคือการตั้งคำถามครับ ไม่ใช่ว่าคุณไปถามอะไรก็ไม่รู้ โดยที่ไม่มีลำดับ มันก็จะตอบคุณแบบมั่วซั่ว ไม่มีลำดับ เพราะฉะนั้นผมจะสอนใช้ทั้งหมดเนี่ยวิเคราะห์เป็นขั้นเป็นตอน อะไรที่เราจำเป็นจะต้องรู้ในหุ้นหนึ่งตัว เราจะสามารถหาข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงข้อมูล แล้วมันจะ report ออกมาในหุ้นแต่ละตัวได้เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้าไปใน inbox ได้นะครับ